สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อันคัทซีรีส์ ค่ะ วันนี้เราจะมาในเรื่องอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวหนังที่กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะก็คือเรื่อง Long Live Love ค่ะ
ค่ะแล้วก็ หลังจากที่เราดูกันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่า แต่ละตัวละครเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงแล้วก็ทิศทางของเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดู teaser กันเลยค่ะ
ดูนอนแค่ไหน
คนรักกันจนเกลียดไหม ปีนี้จะมามุกไหนอีก พ่อต้องเล่นมุกลดความแล้วนะ
ใช่
คนไข้สมองได้รับความกระทบกระเทือน
เกลือไม่ได้ผลก็น้ำมนต์แหละ
พ่อมึงก็ผืนดวงแข็งเหมือนกันเนาะยังกับรู้เลยว่าแม่มึงจะทิ้งไอ้ดอง
ใช่มันใคร
ใช่อันนี้น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนะคะ
มันกุ้ง อร่อยมากแต่พี่ทานไม่ได้นะ คอเลสเตอรอลมันสูงหมอห้ามเลย
บอกแม่แกให้เบาๆมือพ่อแกหน่อยได้ปะ
เพราะว่าพ่อย้อนเวลาได้จากการถ่ายรูป
ย้อนเวลา
ย้อนเวลา
คือพ่อสามารถกลับเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ของรูปนั้นได้
ถ่ายรูปใช่ไหม
เพลงม่วนสุดเพลงคือม่วนสุด
เริ่มจากรูปนี้เลยแล้วกัน
อะไรอ่ะ
ทำบ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
วันเกิด
เซคี
พลังพิเศษกูคือเกิดมาเพื่อ support ชีวิตเพื่อนให้ชิบหาย
ขอชีวิตเพื่อน
ผมนักรบชนะรัฐ หุ้นบริษัทยังอยู่ครบนะครับ
ครอบครัวแบบ
รวมถึง member ที่เปียโนด้วย
ใช่
เราเรียนเปียโนกันด้วย
ความรักกระท่อนกระแท่นนี่ไง
แสดงว่าตอนนี้น่าจะความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่
วันนี้
ก็อาจจะรักกันแต่แบบตีกันบ่อย
อาจจะ
คืนนิดหน่อยแป๊บเดียวก็ flow
เป็นชู้กับผัวเหรอ
ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน
เราต้องดีใจที่พ่อแม่กลับมาดีกันเหรอวะ
มันก็เหมือนให้โอกาสคนหนึ่งเลยนะ
สติกับเมตตาเขาชวนพ่อกับแม่ถ่ายรูป
ก็รูปนี้ไง
ต่อให้โลกจะหมุน
เพราะเวลาที่เราบอกอะไรกันตรงๆอ่ะ อย่างน้อยมันก็ยังเหลือความไว้ใจ
ใครจะสวยเท่าไรรู้ไหม ว่าฉันเชื่อ
เรามาช่วยกันแก้เนาะ
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่ใจฉันที่
อะไรเราเฮียคุยอะไรวะ
ฉันก็คงต้องบอกฉัน
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือ
จะเป็นฉากแต่งงาน
จบอันนี้จบหรือยังจบยัง
อันนี้เป็นภาพยนตร์อ่ะพูด กับ เขียนบท
อ้าวอ่านค่ะ
<laughs> หนู ไม่ได้นะ ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งเข้าลงไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ก็เราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์ของตัวละครกันเลยนะคะ เริ่มจากอะไรดีคะคุณปิม
พระเอกละกันพระเอกเนี่ยก็คือเป็นซันนี่นะคะ ซึ่งซันนี่เนี่ยก็เป็นพระเอกแนวหน้าของเมืองไทยเลย
ใช่
ชื่อเรื่องเนี่ยชื่อในตัวละครชื่อว่าสติ
เมื่อกี้เมื่อกี้ในตัวละครนี้ที่ได้ยินกันว่าเออน่าจะชื่อสติเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
สติ แล้วก็
สติ
เอ่อสำหรับแพรเนี่ยคิดว่าสติเนี่ยเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างที่จะตลกกับชีวิต ตลกกับชีวิตจนจนเอ่อ นางเอกเนี่ยน่าจะทนไม่ไหวนางเอกชื่อว่าอะไรนะคะ
นางเอกเนี่ยก็จะมีชมพู่เล่นนะคะ ก็จะชื่อว่า เมตตา ซึ่งเมตตาเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงแบบแกร่งๆปะทะเลาะกับ
ใช่เมตตาน่าจะเป็นผู้หญิงแบบ
กับคุณสามีบ่อยมาก
ใช่ น่าจะเป็นผู้หญิงแนวแก่งๆแล้วก็แบบเอ่อเหมือนจะเป็นช้างเท้าหน้าอะไรแบบนี้ แล้วก็แข่งกันมาตลอดอะไรประมาณนี้ ถ้าจากที่ดูมานะคะ
แล้วสองคนนี้เนี่ยก็มีลูกด้วย ซึ่งลูกเนี่ยก็ชื่อว่านโมนะคะ
อืม
นโมก็เป็นเด็กแบบ
ดูใสๆแก่นๆยังไงไม่อันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าจาก teaser แล้วยังไม่ได้เจาะจงตัวละครนโมขนาดนั้นนะคะ
แต่เชื่อว่านโมน่าจะเป็นตัวเชื่อมให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีกัน
ใช่ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น แล้วก็อืมหลังจากที่ดูจบเนี่ยแพรคิดว่าแนวทางของหนังเนี่ยตอนจบ อันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าตอนจบมันจะจบสวยหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้บอกขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าตอนจบใน teaser เนี่ยเป็นตอนที่เอ่อ
สองคนแต่งงานกัน
สองคนแต่งงานกันแต่ไม่รู้ว่าแต่งงานกันหรือเปล่าใช่แต่งงานกันหรือเปล่า
แบบใครใช่เพราะว่าตัวของสติเนี่ยก็ร้องไห้ด้วย
ใช่ แล้วก็แบบ เอ่อตัวของเมตตาเนี่ยก็คือเดินเข้ามาแต่แบบไม่ไม่ได้เหมือนจะไม่ได้เดินมาหาสตินะคะเหมือนจะเดินมาแล้วก็แบบไปหาอีกคนนึง
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนจบนี่คือแต่งงานกันหรือเปล่า อืม
ก็น่าจะเป็นหนังแบบหนังย้อนความทรงจำความรักผ่านรูปถ่ายประมาณนี้
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่เมื่อกี้เราที่เมื่อกี้เราจับจับได้ก็คือเขาบอกว่าอ้าว
เพลง
เราคนละเรื่องกันคนละเรื่องเดียวกันโอเคอ่ะพูดถึงเพลงก่อนก็ได้
<laughs> พูดถึงเพลง พูดถึงเพลงก่อนเลย
เพลงอ่ะเราเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเพลงแบบแนวคลาสสิกยุค เก้าสิบ อย่างนี้เนาะ
ใช่ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเก่ามากเพราะว่าเนื้อหาเพลงก็แบบดูแบบว่ารักใสๆหัวใจวัยรุ่นอยู่
เออใช่ เดี๋ยวต้องไปหาชื่อเพลงแล้วแหละว่าเพลงชื่ออะไรต้องไปหาชื่อเพลง
ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องของการย้อนความทรงจำอันนี้ไม่รู้ว่าเขาย้อนความทรงจำเออ <laughs> ย้อนย้อนความทรงจำหรือย้อนเวลาเอออันนี้เราไม่แน่ใจนะคะทุกคนว่าเขาย้อนความทรงจำหรือว่าย้อนเวลากันแน่
หนู เออ เออ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาวิเคราะห์กันอีกครั้ง อืม
ใช่ประมาณนี้เนาะ
ก็ แล้วมีซีนที่น่าสนใจไหมคะคุณปิมสำหรับคุณปิม
ซีนที่สนใจเนี่ยจะเป็นซีนที่ตัวของสติเนี่ยย้อนเวลาไป เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะย้อนเวลาแบบทั้งตัวหรือว่าแค่ความทรงจำที่ย้อนไป
อ๋อ
ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ใช่สำหรับแพรเนี่ยซีนที่แพรสนใจก็คือซีนฉากจบ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเดินเข้ามาหากัน แต่ว่าเหมือนเหมือนฝ่ายเหมือนฝ่ายเมตตาเนี่ยจะจะเดินไปแต่งงานกับคนอื่น อันนี้ก็เลยแบบเอออยากรู้ว่าแบบว่าแบบเขาจะเป็นยังไงที่ทางตอนจบของเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ อืมก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะวันนี้ ก็เราก็
มาฝากช่องทางดีกว่าค่ะคุณแพร
ใช่ ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ ฝากเอ่อฝาก YouTube ด้วยนะคะ อันคัทซีรีส์นะคะ ก็เป็นเป็นอย่างนี้ยแหละเนาะ
เป็น
แนว
YouTube น้องใหม่น้องใหม่ด้วย
ชิวๆ ใช่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย